สวัสดีครับ สวัสดีครับ นุนันทภูมิครับ วันนี้พบเจอกันวันที่ 2 พฤษภาคมนะฮะ 2566 วันนี้เป็นวันหวยออก นะครับเมื่อวานเป็นวันแรงงาน นะครับ หวยก็เลยมาออกวันนี้ นะครับ ก็สวัสดีวันหวยออกนะครับ วันนี้ อยู่ที่สวนมออีแดงนะครับ สวนเฮียไก่ พอดีว่า ต้นเนี่ยจะเข้ามา พ่นยา คุมยอด แต่เข้ามาแล้วเนี่ยลมแรงมากนะฮะก็ไม่สามารถที่จะพ่นได้ ก็เลย ว่าจะโยงกิ่ง โยงลูกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ทำไมถึงต้องโยง เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลังจากวันนั้นที่มาแต่งลูกไปรอบหนึ่งเนาะ นะครับ ตอนนี้ไซส์ขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่า อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ก็เลยว่าจะมาโยงกิ่ง โยงลูกช่วยหน่อย นะครับ เพราะว่า ไซส์ลูกก็ขนาดนี้แล้วนะครับ ไซส์ลูกค่อนข้าง โตแล้ว นะครับ ก็ยังไม่ได้โยงเลยก็ว่าจะโยงสักหน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้เฮียไก่ก็ ให้น้ำอยู่ นี่ยังไม่เจอเฮียไก่เลยนะครับ ยังไม่ได้เจอกัน ก็ผมเพิ่งมาถึงเหมือนกันพอดีจานต้นนะมาก่อน เพราะว่าจานต้นมาเตรียมที่จะพ่นยา เรื่องยอดนะครับ ก็คือมากางยอดชุดนี้ นะครับ เก็บยางชุดนี้หน่อย นะครับเราก็จะแต่งสี นะครับพ่นให้กลางแล้วก็แต่งสี สักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้เขาเข้าสีตอนนี้เขายังเข้าสีไม่ดีนะครับ ก็คือจะมาซ้ำรอบสองเพียงแต่ว่า อันนี้กลางแล้วอันนี้ดาบอยู่นะครับให้กลาง แล้วก็จะมาแต่งสีก็คือพ่นรอบสองนี่พ่นไปแล้วรอบหนึ่งเนาะจานต้นมาพ่นวันนั้น นะครับ นี่ลูกที่แต่งไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโยงไม่ทันจริงๆแล้วจะเข้าโยงกันวันเสาร์ที่คุยกันเบื้องต้นนะครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวพ่นเก็บยอดก่อนแล้วก็ เดี๋ยววันเสาร์วันนี้จะเข้ามา อันนี้ยอดก็กำลังโอเพเลยนี่ นะครับ ก็เลยจะมาแต่งสีสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาเข้าสีโอเคแหละเขากลางแล้วนะฮะแต่เขายังไม่เข้าสี นะครับ ก็เลยว่าจะมาทำ มาแต่งสีใบสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้เข้าสีนะครับ ก็จะปลอดภัย 100%นะครับ เพราะตอนนี้เขาแค่กลางนะครับ นี่ครับเห็นใบอ่อนไหมครับ ใบอ่อนที่กำลังเพเนาะนี่ นะครับ ก็มาพ่นไว้ชุดหนึ่งแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วครบรอบเป็นครั้งที่2ที่จะต้องพ่น เพื่อแต่งสีนะครับแล้วก็ให้เขากลางอันนี้ก็ยังไม่กลางเลย นะครับ แต่ลมแรงมากนะฮะก็เลยโอเคไม่เป็นไร ก็ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับ แต่ไซส์ก็ ขนาดนี้แล้ว นะครับมันก็จะมีไซส์ที่เล็กบ้างโตบ้างเนาะคละเคล้ากันไป นะครับ โอ้มีแสงมีแสง มี6ภูด้วยข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้น มันมีแสง นี่ครับ นี่ลูกเขา สวยมากอุ้ยลูกข้างบนสวยมากนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับเห็นลูกคู่นี้ไหม กล้องจะสั่นๆ <laughs> อันนี้อย่างที่บอกครับเป็นทุเรียนดินทรายเนาะ นะครับ ดินทรายก็จะ นิดนึงนะครับแต่ใบอ่อนเยอะมากนะ ครับ แต่ลูกก็โอเคอยู่นะหนามยังสวยอยู่ นะครับหนามยังสวยอยู่แล้วก็ ยังไม่มี อาการที่ว่าจะร่วงนะ เพราะว่าหนามยังสวยดีอยู่แล้วก็ จากการที่เราแต่งลูกไปด้วยนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นทรงดีแล้วฐานใบเดิมก็ถือว่าฐานใบเดิมค่อนข้างดีนะครับชุดนี้ก็ ดูแลกันมาเป็นปีที่2แล้วนะครับ ก็ฐานใบก็ถือว่าดีมาก อาจจะมีใบไหม้บ้างอะไรเงี้ยเป็นดินทรายใช่ไหมครับแล้วก็ ช่วงที่เรา กักน้ำเพื่อเอาดอกเนี่ย ก็จะมีใบเสียบ้าง แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้นะครับ นี่จะเป็นรุ่นหลัง โอ้แสงแดดไม่เป็นใจเลยนะครับ ดูแทงใบ อันนี้แต่ฐานใบเดิมดีนะครับ ฐานใบเดิมดีก็ แมกนีเซียมตัวเดียวครับ โอเค ส่งลูกก็มาดี กำลังแทงเลย เป็นยังไงกันบ้าง ลูกๆยังอยู่ดีกันไหมนะครับ ทรงเบื้องต้นถือว่ามาดีนะโอเคอยู่นะ กิ่งนี้กะเอาตายเลยใช่ไหมครับเนี่ย2 4 6 8 8ลูกเลยกิ่งนี้ครับ กิ่งนู้น7ลูกโอ้กะเอาตายเลย นี่เดี๋ยวเรามาไล่อีกทีหนึ่งนะครับ
วิ่งตรงอะไรผมเอา กุญแจรถน้ำหนักวิ่งมันมา
ทรงดี ต้น ทำไมเขาทรงมาดีกว่าสวนอาจารย์อีกวะ
ครับ
เนาะ
ครับ
ต้องยกให้เป็นอาจารย์ตั้มมามั้งดูทรงแล้ว
ครับ
โอ้แน่นอนจริงอ่ะ
ตรงเราวิ่งตัดให้ผมแล้วก็เราวิ่งส่งไฟล์มาให้ผมมา
ไม่ทำไม้ตกอ่ะ ไม่ได้ทำมา
ได้ทำมา งานสำรอง
งานสำรองนะพ่นยาไม่ได้ ตั้มต้องทำขอตกไว้
นะครับ
ทำขอตกเชือกไว้ตอนโยง ไม่ถนัด
ยืดแขนกันเร็ว
เบ้ย เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้น ก็พามาชมต่อ อันนี้เดี๋ยวต้องมาไล่อีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนที่เราจะโยงเราก็จะไล่ ทิ้งในกิ่งไหนที่มันไม่ไหวอะไรเงี้ย ต้องมาไล่อีกรอบหนึ่ง นี่ก็มาให้ชมเฉยๆนะครับว่า นี่คือผลลัพธ์นะฮะสิ่งที่เราทำ ทุกส่วนที่ไปเช่นเดิมครับ ทางดินตัวเดียวครับ อินทรีพันธ์633นะครับในชุดในเรื่องของการทำใบฟื้นต้นตั้งแต่ฟื้นต้นเนาะ อันนี้คบกันมา2ปีแล้วตั้งแต่ทำใบช่วงฟื้นต้นก็จะเป็นชุดพลังใบ นะครับแล้วก็มาทำใบชุดที่1ชุดที่2นะครับแล้วก็ ควบสารนะครับแปลงนี้ใช้ควบสารนะไม่ใช่ทำสารเดี่ยวนะ เอาสารมาควบกับอาหารเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการฉีดยาไม่ดี นะครับหนอนก็เลยเข้า นี่หนอนนี่ให้ดูนะครับ อันนี้มาจากการที่เราพ่นยาไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่ายาไม่ดีนะ แต่เราพ่นไม่ดีนะครับ นี่เขาเรียกหนอนแฉะ ให้ดูถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องเอาออกครับ เพราะว่าเสียหาย เสียดายใช่ไหมล่ะ แต่ก็ต้องยอมครับ ไม่มีมีดมาด้วย ครับพ่นยาไม่ดี นี่หนอนเป็นตัวๆเลย นะครับ โอ้แล้วมากินลูกโตด้วยนะ นี่ครับ โดน2ลูกเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาตัดทิ้ง2ลูกเลย จริงๆไม่ต้องเอาอะไรมากั้นก็ได้แต่ต้องฉีดยาให้ทะลุนะครับก็คือเน้นในเรื่องของการพ่น ไม่งั้นจะเจอหนอนทำลายแบบนี้ ก็จะมีในส่วนของ ชุดพลังใบเนาะพลังดอกนะครับแล้วก็เสริมไปตามรอบ ของเราก็จะมีแยกเป็นส่วนของ ธาตุอาหารพื้นฐานก่อนนะครับอันนี้ลูกในต้น ธาตุอาหารพื้นฐานเนี่ย นะครับก็จะมีอะไรบ้างเนี้ยมีชุดพลังใบชุดพลังดอกอันนี้เป็นธาตุอาหารพื้นฐานทางดินก็เป็น EC 1633อันนี้เป็นธาตุอาหารพื้นฐาน นะครับตัวต่อมาก็คือธาตุอาหารที่เราสามารถนำเข้ามาบวก เช่นแคลเซียมเดียวบวกช่วงหางแย้ โบรอนเดียวบวกช่วง ก่อนดอกบานหรือว่าก่อนดอกตาปูตาปาเนี่ยประมาณนี้ นะครับแต่ธาตุอาหารพื้นฐานนะทุกสวนควรมี นะครับควรมีเป็นประจำก็คือเป็นธาตุอาหารพื้นฐานที่เราจะต้องใช้ นะครับอันนู้นถ้าไม่โยงนี่หักแน่นะกิ่งนี้ พอลูกโตแล้วนะถ้าไม่โยงนี่หักแน่นอน กิ่งนี้ยังไงก็หัก นะครับข้างบนด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับต้องรู้หลักพวกนี้แหละนะครับ แต่ไม่ต้องไปหลักวิชาการอะไรมากมายนะครับมันจะเคลื่อนตัวยังไง แบบไหนอะไรช่างมันไม่ต้องสนใจ สนใจที่ว่าฉีดแล้วมันอยู่ ฉีดแล้วมีลูกขาย นะครับ นี่อย่างเงี้ยแมกนีเซียมครับ ไม่สนนะครับ ใครจะบอกว่าแมกนีเซียมจะไป drop ตัวนั้นตัวนี้ ไม่สนนะครับ สนแค่ว่าให้ลูกมันอยู่บนต้น นะครับแล้วก็มีลูกขาย อยากรู้ลูกสวยไม่สวยให้ตามดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์วันตัดให้ดู นะครับให้เรียวเลยไม่ต้องมาตัดต่อไม่ต้องไปเอาภาพตรงนู้นตรงนี้มานะครับผมให้ดูเลยแบบนี้แหละนะครับ ทุกส่วนที่ผมไปผมก็จะเรียวๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าตัดต่อวิดีโอก็ไม่เป็น อันนี้ให้ดู นะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง แต่ยังไม่เห็นเจ้าของสวนเลยนะเนี่ย ไปไหนเนี่ย ยังไม่เห็นเฮียไก่เลยนะครับ นี่ครับแตกใบอ่อน แตกลืมครับ แตกเยอะมาก นะครับแต่ไม่สนครับ สนแค่ว่ามีลูกอยู่ครับ มีลูกอยู่ อยู่เยอะด้วยนะครับนี่ กิ่งนี้เป็นไง นะครับ แล้วส่งมันไปได้อยู่แล้วครับส่งพวกนี้ยังไงก็โตครับนู่น6 ภูด้วยซ้ำนี่ นะครับ เดี๋ยวรอผมจัดการเรื่องใบอ่อนให้จบก่อนนะครับ แล้วดูว่ามันจะป่องขนาดไหนครับแล้วหนามจะสวยขนาดไหน นะครับไม่ต้องวิชาการครับ ทำไงก็ได้ให้มีลูกขาย ทุเรียนแพงซะด้วย ต้นเล็กต้นน้อยนี่เอาหมดครับ ต้นเล็กต้นน้อย เอาหมด ครับนี่ถ้าไม่โยงนี่พังนะครับ เดี๋ยวต้องไล่โยงก่อน จริงๆแล้วจะเข้ามาโยงวันเสาร์นะครับถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็วันเสาร์จะเข้ามาโยงเต็มๆเลย ครับเพราะว่าลูกมันโตแล้วกิ่งห้อยแล้วครับ กิ่งห้อยแล้ว สู้ไม่ไหวแล้ว ก็แตกใบอ่อนครับไม่ต้องกลัวครับเรื่องแตกเนี่ยแตกแน่ๆนี่ครับ นี่ก็โดนไปรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบสองมาแต่งสีหน่อย อันนี้ทรงสวย ให้ดู แล้วแตกจริงๆครับ นี่ครับ โดยธรรมชาติครับมันต้องแตกอยู่แล้ว นี่ครับดูใบเพ ใหญ่มากครับ แต่ดูลูกครับ นี่ ใส่ลูกยังอยู่นะครับนี่ ตัวนี้5 ภูเต็มนะครับ นี่5 ภูเต็มรอแค่เบ่งอย่างเดียวนะครับ ใครสนใจมาดูได้นะฮะถ้าโซนเป็นโซน ทางจังหวัดศรีสะเกษนะ สวนมออีแดงนะฮะเป็นทุเรียนดินทราย ทรายล้วนด้วยนะครับทรายจริงๆนะครับ แล้วก็ทำกันแล้วก็มีโครงสร้าง อาหารพื้นฐานเนี่ยก็แค่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตัวเดียวนะครับทางดิน แล้วก็ ชุดพลังใบแล้วก็พลังดอกเป็นธาตุอาหารพื้นฐานที่ใช้ประจำสวนนะครับ ไม่ได้เยอะครับ เดี๋ยวผมพาดูหลง อันนี้ผมเอาไว้15ลูกนะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกมันจะโตขนาดไหน นะครับ หลงลับแล นี่ครับ15ลูก ก็เลยอยากไว้หมดเลย นะครับดูก่อนโตไม่โตก็ช่างมันนะครับ แต่ไอ้รุ่นที่มีน้อยๆเนี่ยมันไป <laughs> นี่ อันนี้มันมีอยู่แค่4ลูกนึกภาพไหม มันมีแค่4ลูกไงนะครับมันก็เลยโต นะครับแล้วลูกปลายก็เล็กๆ2ลูกนะครับเป็นรุ่นหลังไอ้4ลูกมันโตอยู่ นะครับ อันนี้เขามี3ลูกนะครับลูกปลายอีก2ลูกเป็น5ลูกเขาก็โต นะครับกิ่งนี้มี4ลูก พวงนั้นมี4นะครับ แต่พวงนี้ครับ15ครับ15ลูกผมก็ บ้าๆไปงั้นเลยครับเอาไว้ให้หมดเลย3 6 9 9 10 15ลูกนะครับรวมลูกนี้ด้วย หรือลูกนี้จะเอาออก ถ้าลูกนี้เอาออกมันจะเหลือ14ลูก นะ บ้าๆไปงั้นเลยครับ ก็บอกเฮียไก่บอกเอาไว้ให้หมดเลยครับ15ลูกพวกนี้ นะครับถ้าเต็มที่ก็ลูกนี้ไม่โต ลูกอื่นพ่นยาเน้นๆเอานะครับ กันหนอนไปในตัว อันนี้เป็นเบญจพรรณนะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะมีก้านยาวอีกนะครับมีก้านยาวอยู่เยอะเหมือนกัน นะครับหลายต้น โอเคหันหน้ามานะครับ ก็ทักทายกันครับวันหวยออกเนาะ นะครับใครชอบตัวไหนก็ ซื้อ <laughs> ส่วนผมไม่เล่นหวย นะครับผมมองว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันเป็น แค่รัฐบาลทำธุรกิจกับประชาชนอ่ะนะครับเอาหวยมาให้ประชาชนซื้อ นะครับก็เหมือนกับรัฐบาลทำธุรกิจกับประชาชน นะครับ ข้าราชการรัฐบาลทำธุรกิจกับประชาชน นะครับแล้วก็ให้ประชาชนซื้อเหมือนกับ อะไรนะ เหมือนกับตำรวจ จับมือกันกับ ขนส่ง ตั้งกล้องจับความเร็วออกใบสั่งถ้าใครโดนใบสั่งไม่ไปจ่ายจะไม่ให้ต่อทะเบียนรถก็เป็นระหว่างข้าราชการกับข้าราชการ จับมือกันแล้วก็ทำธุรกิจกับประชาชนผมมองแบบนี้นะผมก็เลยไม่ค่อยสนับสนุนซื้อหวยอะไรเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบก็ซื้อได้ นะครับ นี่ครับเป็นไงครับข้างหลัง นะครับเดี๋ยวเดินไปหาเฮียไก่ก่อนนะครับข้างบน โอเคก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมอยากดูแนวทางที่ผมทำกันเนาะ นะครับหาธาตุอาหารพื้นฐานให้เจอก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็หาธาตุอาหารที่จะเข้ามาบวกในช่วงจังหวะที่มันจำเป็นมันจะทำให้เราลดต้นทุนได้ นะครับ ด้วยราคาทุเรียนขนาดนี้นะครับ ต้องเน้นเป็นพิเศษ นะครับแต่ถ้าเราลดต้นทุนได้จริงๆแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปหวังพึ่งราคาเพราะราคาเนี่ย พ่อค้าเป็นคนกำหนดอยู่แล้วไม่ใช่เรา โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ นะครับ